ข่าวนี้เรื่องของหนูน้อยนะครับที่ทำความดีจริงๆนะครับโดยเห็นบอกว่าวัยแปดขวบและเก้าขวบเท่านั้นเก็บทองคำหนักสี่บาทได้นำไปแจ้งความที่โรงพักเมืองอุดรธานีเพื่อติดตามหาเจ้าของครับ เมื่อช่วงบ่ายวันนี้ผู้ปกครองของน้องนัชชาอายุแปดปีและน้องพรีมอายุเก้าปีเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีบอกว่าเก็บทองคำได้ที่สวนสาธารณะหนองสิม รวมแล้วก็ประมาณสี่บาทนะครับอยากตามหาเจ้าของก็จึงนำความมาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ นายจิรวัฒน์ชัยวัฒนพัฒน์อายุสี่สิบห้าปีพ่อของน้องนัชชาบอกว่าเมื่อวานนี้พาน้องไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะหนองสิมเขตเทศบาลนครอุดรธานีระหว่างนั้นน้องขอไปเข้าห้องน้ำเดินกลับแล้วก็เดินไปที่จอดรถพบเจอซองตกอยู่ที่พื้นจึงหยิบมาดูปรากฏว่าเป็นทองรูปพรรณประกอบไปด้วยสร้อยทองนะครับหนักสามบาทจี้หนึ่งสลึงแหวนหนึ่งวงนะครับแล้วก็ มีแหวนเพชรด้วยนะครับรวมๆแล้วก็ประมาณทักสี่บาทครับท่านผู้ชมครับราคาตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ สองแสน ซึ่งพ่อได้นำทองไปให้ร้านทองดูปรากฏว่ายืนยันแน่ชัดว่าทองจริงไม่ใช่ทองปลอมจึงมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองอุดรธานีเพื่อติดตามหาเจ้าของที่แท้จริงก็อยากฝากนะครับท่านใดที่ไปออกกำลังกายหรือว่าเดินเล่นที่สวนสาธารณะหนองสิมนะครับก็หากทำทองหล่นหรือทรัพย์สินของตัวเองหล่นนี่นี่นี่บางส่วนนะครับท่านผู้ชมครับบอกให้ถูกเป๊ะๆนะครับแล้วก็รับของท่านไปได้เลยนะครับโดยทั้งนี้ต้องชื่นชมหนูน้อยทั้งสองคนอ่ะไปดูภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ
ก็พาคือไปออกกำลังกายรอบหนึ่งครับเสร็จแล้วที่หนองฉิม
ที่ น้องชิมเนาะอ่า
อ่าเสร็จเด็กๆเขาก็เลยอยากเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเขาก็ออกเดินกลับมา
อ่า อืม
ตรงที่จอดรถ
ครับ
แล้วเขาก็เจอพอเจอแล้วเขาก็บอก
อ๋อแสดงว่าเจอตรงลานจอดรถ
อ่าใช่ใช่
นะ
อือฮึ
ใช่ครับ
ตรงลานจอดรถเลยเนาะอ๋อเจอเสร็จปั๊บก็
เขาก็เลยวิ่งมา
อ๋อมาบอกคุณพ่อ
อ่าแล้วก็ไป
อืม
ก็เห็นเขาถือกันอยู่
อืม
อืม
ก็เลย เดินก็ตามหาก็เลยดูคน
อ๋อมีการตามหาเจ้าของ
อ่าใช่ตอนแรกก็ไปดูตรงป้อมแต่ว่าไม่ไม่มีเจ้าหน้าที่
จากนั้นก่อนเนาะ อืม
แล้วก็รออยู่บริเวณ
อือฮึ
ครับ
รถ
ฮะ
เผื่อว่าคนแถวนั้นเขามาหา
อ่า
อ่า
อ๋อมีการรอสักพักแล้วแต่ว่าก็สรุปว่าไม่มีใครมาติดต่อว่าเป็นเจ้าของแสดงตัว
อือฮึ
สังเกตว่าแถวๆนั้นไม่มีไม่มีคนที่เขานั้น
เป็นเจ้าของเนาะ อืม
อือฮึ
หลังจากหลังจากนั้นคุณพ่อได้ดูไหมว่ามันเป็นทองแท้หรือทองปลอมได้ดูไหมไปตรวจสอบไหม
เขาเลย
ได้ดูไหม
เอาเอาเอาไปตรวจสอบอยู่ครับตรวจสอบอยู่
อืม เอาไปตรวจสอบเนาะเป็นทองแท้วันนี้ก็เลยจะมาลงบันทึกประจำวันเพื่อถามหาเจ้าของเนาะ
ตรวจสอบ ตามหาเจ้าของเพราะว่าเจ้าของน่าจะ
อือฮึ
ร้อนใจแล้วแหละ
อืมโอ้ของมูลค่าเยอะอะ
มันเยอะเนาะ
น้องๆอายุเท่าไหร่แล้วครับเด็ก
น้องอายุเท่าไหร่แล้วลูก
น้อง
ๆน้องชื่ออะไรบ้าง
น้องชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรครับ น้องพีมอายุเท่าไหร่ครับลูก